อันนี้ต้องดูอีกก่อน เพราะว่าอะไรหลายอย่างยังไม่เข้าที่เลยนะคะ
ทำไมอ่ะ อะไร สวัสดีค่ะ มื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ชาแนลนะคะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 1 นะ 1 มกราคม 65 แล้วนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกของปี 65 นะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่ทำให้นุชมีวันนี้นะคะ ขอบคุณบอสทั้งสอง แล้วก็แม่ยุ้ย แล้วก็พ่อต้อมด้วยนะจ๊ะ ที่เฮ็ดให้นุชมีทุกมื้อนี้ได้ มีทุกอย่าง มีเงิน YouTube เป็นรายได้เสริมนะคะ แล้วก็เฮ็ดให้แฟนคลับทุกคนรู้จักนุชซี่ชาแนลนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณบอสทั้งสองมากๆนะคะ แล้วก็แม่ยุ้ยด้วยนะคะ ที่ทำให้นุชมีวันนี้นะคะ แต่มื้อนี้ประเด็นเฮา คอนเทนต์เฮา บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง เซอร์ไพรส์แฟนนะคะ พอดีเป็นมื้อครบรอบ 1 ปีกับตัวเล็กนะคะ นุชก็เลยสั่งเป็นลูกโป่งอัดแก๊ส เป็นบอลลูนอัดแก๊สประมาณนี้นะคะ สั่งอยู่ยโส สั่งหลายมื้อแล้วล่ะ แต่ว่าเราต้องใช้วันที่ 1 นะคะ เพราะว่าเป็นมื้อครบรอบแหมพี่น้อง ก็เลยว่า ตอนแรกว่าสิไปเอาเอง แต่ว่าร้านเขาเจ้าน่ะเฮ็ดบ่แล้วง่าย เพิ่นก็เลยว่าจะเอามาส่ง แต่ว่าก็ให้เสียค่าน้ำมันให้เพิ่นแหน่นิดนึงนะคะพี่น้อง ก็โอเคนะคะ เพราะว่านุชก็เดินทางมา ขับรถมาจากอันกำแพงเพชรก็ประมาณ 9 ชั่วโมงนะคะพี่น้อง ก็เลยเมื่อย ก็แบบว่าบ่ได้ขับรถไปเอาอยู่ยโสนะ ก็เลยให้เพิ่นมาส่งนะคะ ก็จ่ายค่าน้ำมันให้เพิ่นนะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องนะคะ เพิ่นก็เอามาส่งร้าน เพิ่นก็ใจดีๆดอกพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้นุชพาตัวเล็กน่ะ มาซื้อเนื้อย่างนะคะพี่น้อง ก็ซื้อเนื้อย่างไปกินนะคะ เอาไว้ถ้ากินรอบดึกจังซี้แหมพี่น้อง เอาใส่ในตู้ไว้ เพราะว่ามักพากันกินรอบดึกจังซี้แหม ก็เลยมาซื้อของไว้นะคะ แต่ว่านางก็สิบ่ทันฮู้หยังดอก นุชก็ว่าจะซื้อแหวนให้นาง 1 สลึงนะคะ เป็นวันครบรอบนะคะ เพราะว่าเฮาก็อยู่นำกัน ก็สร้างมานำกันหลายอย่างนะคะพี่น้อง ก็อยู่เคียงข้างกัน บ่ว่าจะทุกข์จะสุข ผ่านหยังมาต่างๆนานา ก็ผ่านมาด้วยกันนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณแฟนมากๆนะครับ ที่อยู่เคียงข้างกันแบบนี้นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันได้นานอีกแค่ไหน แต่ว่าจะทำวันนี้ให้ดีที่สุด และจะทำให้ดีที่สุดด้วยนะคะ เฮาก็อยู่นำกันไปเรื่อยๆนะคะพี่น้อง จนกว่าสิตายจากกันหรือว่าพรากจากกันนะคะพี่น้อง เฮาก็จะทำดีที่สุดนะคะ เฮาสิบ่ได้มาเสียใจทีหลังนะคะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็รอตัวเล็ก เพิ่นเอาเนื้อย่างก่อน แล้วก็ตอนนี้ร้านลูกโป่ง ร้านบอลลูนน่ะ เพิ่นกำลังมาส่งตอนนี้นะคะพี่น้อง นุชก็สิเซอร์ไพรส์นาง ให้นางเปิดออก นุชก็สิขอนางหมั้นนะคะ ก็ นุชสิขอตัวเลขหมั้นนะคะ ตอนแรกว่าสินี่ล่ะว่าสิ้นเดือนมกรานะคะพี่น้องแต่ว่าก็ดูก่อนเพราะว่า ทางตัวเล็กเพิ่นซ่อมแซมบ้านเพิ่นอยู่บ่ทันแล้วก็เลยว่า อาจจะรอเป็นประมาณเดือนกุมภาประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกหนึ่งข่าวนะคะสำหรับนุชกับตัวเล็กนะคะพี่น้องนุชก็สิขอนางหมั้นนะคะโอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยว สิเป็นจั่งใดนั้นพี่น้องก็รอติดตามนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนั้น ก็รอตอนกลับบ้านพักกันนะคะล่าสุดได้ให้กินอีกแล้วพี่น้อง
เบิดมือนะคะ เราไปกินข้าว
ไหนของขวัญวันครบรอบไหนจ๊ะ ได้อะไร
นี่ไง
ได้แหวน
แชร์ แชร์
มีคนได้แหวนหนึ่งวงอ้าวของป้าล่ะ
ได้เขาให้เด็ก
โอ้ยอันนี้ได้อีกแล้วป่ะ
ไม่มีว่ากันถ้าก็ได้ของเด็กก็ซื้ออันนี้มันกินด้วย
หมักสตรอเบอรี่
เธอว่าพายต้องจอดถูกเบิ้งเธอเบิ้งราคา
สองละป้าดซื้อกินเสยติ
225 บาท
อยากหลาย
ย่าง
โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยว
หาเงินมาก็ต้องแบบว่า
เราเดินทางกลับบ้านกันนะจ๊ะ
ว่าจะ ไปซ้อมต่อค่ะ
มาถึงแล้วนะคะ
ให้หนูหรือเปล่า
ขอบคุณนะคะ กล่องใหญ่มาก
ตัดแล้วก็
โอเคได้เลย
แต่ว่าถ้าตัดแล้วก็มีการกดฝา
พอดีแม่เป็น FC แพรวพราวอยู่นะคะน้อง
อ๋อ อ๋อค่ะ
อลิสาค่ะค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ผู้จัดการ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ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 ใช้บริการใหม่นะคะลูกพอดีมันปีใหม่มันยุ่ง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 อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันงานเยอะนะลูก
ได้ค่ะ ได้ค่ะเพราะว่าเหมือนพี่คนหนึ่งเขาเคยสั่งที่ร้านนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่ตอนแพรวามีน้องเล็กๆน่ะ
ก็เลยถามเผื่อ ค่ะ
ตอนน้องเดือนสองเดือนเนี่ยลูก
ค่ะ
FC ไปซื้อมาให้เพื่อนน่ะ
ขอบคุณนะคะหนูก็เอามาเซอร์ไพรส์แฟน
แพรวพราว แพรวพราวอยู่หลัง ไหนเนี่ยลูก
เพิ่นบ่อยู่ค่ะเพิ่นไปซื้อของอยู่เลย แม่น
เพิ่นอยู่บ้านหลังนี้บ่ค่ะอยู่หลัง
แม่นค่ะอยู่หลังนี้
โอ้ค่ะค่ะค่ะลูก
โอเคขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะ เช่นกันค่ะ
กล่องใหญ่มาก
ใหญ่กว่าพี่นุชซี่
ใหญ่กว่าพี่อีกเหรอ
ใหญ่กว่าแล้วเนาะ
เดี๋ยวน้ำตาลเราตรงนี้นะ เราตรงนี้นะ
เอามาแอบแอบ
แจ้งบ่ แจ้งบ่
แอบแอบอ๋อ
พี่ดีบ่เอาดีบ่
อ๋อ ไปอีกทัดไปอีก
ไม่ได้แจ้ง
เดี๋ยวพี่ตัวเล็กเห็น
โอเคบ่
นี่มานี่มานี่ตรงนี้
ตรงนี้เลยนะ
โอเคทำไมไม่หันหน้ากล่องมา ให้กล้องดู
เออ มานี่ ออกมานี่เร็วเร็ว เร็วเร็วออกมานี่ เอาฟ้าวๆเรียกอย่างอยู่ กะหรี่ ได้ตัวมาแล้วนะคะ
เสียงเรา
เดงเดงเดง เดงเดงเต็งเต็ง พ่อเราบอกแล้วตาไปเด้อห้ามขี้โกง แล้วตาทำไมถ่ายไกลจังเลยอ่ะเห็นไหม
ไม่มันเห็น
พอดีใช่ไหม
เห็นกล่องไงใช่
ฮะกล้องยัง
แล้วตาไป
ว่าหลับแล้ว
เอออ่านเปิดอ่านทุกวัน อะไร อ่านออกบนเนาะ
อ่านภาษาอังกฤษออก
โอ้เพนมีไง อ่านให้เปิด
อะไรอยู่ในนี้นะ เงินบ่
โอ้ยหนู ที่มันก็หยังมันมีดอกเงิน ไม่อะไรเนี่ยเธอนั่น
อะไรอย่าง
ไอ้เปิด
ยกขึ้นเลยยกขึ้น
น่ารักวะอ่านสักก่อุน
ขอบค ณที่รักกันนะครับเอานี่ไม่มีตังค์ในนี้หรอ
ไม่มี
เอาเราไม่มีตังค์ในนี้อ่ะ
อ่านสักก่อนอ่านจอน
ครับอย่างเนี้ย เอสรี
Anniversary 1 year นุซี่ตัวเล็กนะคะเพราะว่าสีม่วงพี่น้องก็เลยได้สีม่วงโอ๊ยเกี่ยวกันแล้วเป็นเรื่องแตกค่ะ
หนึ่ง แตกซะเนาะ
แบบนาราคนมาส่งมาหันนี่
ขอบคุณนะคะ
อันนี้ก็จะบอกคุณแฟนว่าขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมา
ไม่ได้ลูกโป่ง
1 ปีแล้วนะคะ ที่อยู่ด้วยกันมาเฮ้ยมันนี้ดูสิที่แต่งตัวบนหนารักแก นะคะ ก็ขอโทษขอไปในการแต่งตัวด้วยนะคะ
เอาไปเล่นในห้องมัน
เธอ
ครับผม
รักเขามากไหม
รักครับขอบคุณนะครับ
แต่เธอรักเธอมาก เขารักเธอมากๆแต่ว่าของขวัญมันครบรอบนะให้ไปแล้ว ได้อะไรนะ
อันนี้เป็น
ได้อะไร
ได้แหวนค่ะได้แหวนหนึ่งวงนะคะครบรอบ1 ปีนะคะ
ได้แหวน เธอเราเขาเลิกกันซะ
เออเลิกก็ได้แล้วเราคบกันไหมเธอมึง
บอเธอเลิกกันทั้งแถวฉันเบื่อเธอแล้ว เบื่อที่จะเป็นแฟนแต่อยากเป็นคู่ชีวิตแล้ว
ต่อ
อยากเป็นคู่ชีวิตแล้ว ขอบคุณนะครับผม มันไม่เห็นเนาะ
อ่ะ
มันจะขอเนาะ
วันนี้ต้องดูอีกก่อนเพราะว่าอะไรหลายอย่างยังไม่เข้าที่เลยนะคะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอะไรหลายๆอย่างไม่เข้าที่
เออมันก็มีอยู่หันล่ะก็ต้องรอดูก่อนว่า ยังไงกันต่อโอเคปะ
โอ้ จะได้
ไอ้ลูกโป่ง
ไปถึงเล่น
ไม่ไปไม่ได้หรอก
มันหนัก
มันไปไม่ได้
โอ๊ยจักสิสำเร็จบ่สำเร็จเขาบ่ตกลงน้ำเฮาดอกน้ำตาลเนาะ บ่ตกลงหยังดอก
อยู่ในใจนี่ล่ะให้หอดเวลาให้พี่น้องรอลุ้นไปก่อน
เอากระเทยบ่ตกลงแหม
ก็ให้รอลุ้นไปก่อน
อิหยังดอกอุตส่าห์เซอร์พงเซอร์ไพรส์
ก็เรารู้ไปก่อนไม่ได้หรอ
แต่ป่านนั้นว่าแม่เฒ่าอยากให้แต่งอยากเอาโน่นนี่นั่น
ก็รอดูก่อนนะคะพี่น้องค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะแต่วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะคนพาเขาไปซื้อของขวัญครบรอบ1 ปีนะคะแล้วก็ อันนี้ก็
อุ้ยอย่าปล่อยนะ
ลูกโป่ง อันหนารักตัวนี้เป็นคนชอบสีม่วงทุกคน เพราะว่าวันนี้เราก็เดินทางไกลด้วยเนาะกว่าจะฮอดจะมาฮอดบ้านพักนะคะพี่น้องก็ต้องขอบคุณนะ เมื่อกี้เปิดกล้องอันนั้น
งอน
เอา ก็จะงอน
งอนแฟน งอน
งอนเหรอ
บ่ประสบความสำเร็จไง
ให้ตอบจะต้องการยัง ตอบว่าเถอะ
ก็นึกสิตอบเซยงเซเย็ดโน่นนี่นั่น
ต้องการยังให้ตอบเย็ดสิวะ
บ่เป็นหยังดอกปฏิเสธฉันโลด ปฏิเสธฉันบ่เป็นหยัง
ต้องการให้ตอบว่า
บ่ก็คำตอบเท่านั้นล่ะ
ต้องการให้ตอบว่า
ก็รอดูไปก่อนเออเข้าใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอเคตกลงก็ไปบอกกับกล่องน้ำที่ล่ะเธออย่าบอกแต่แค่ฉันที่ล่ะ
โอเคตกลงครับ
ห่วย ก็ยังไม่ถือบังคับนี่สรุปโอเคสิมันหรือบ่มันนี่
มัน
เออคันบ่มันก็จะไปเอาผู้อื่นนะบ่หยังดอก
เธอเอาฟืนเธอกับบริดีซ้ำฉันเธอจะเอาไผกระซัง
ห่วย
เธอไปเอาฟืนเธอกับบริซ้ำฉัน
เนาะพี่น้องเนาะ เว้าหยอกเว้าหยอกเว้าหยอก
ฉันบอกเลย
นั่นแหละเขาอยากก็ฝากตกลงเฒ่า
โอเคครับ
ก็สิขึ้นคาน
จะคล้องไปแต่ขึ้นข้าง
บ่ได้ยากดอก เธอล่ะฟ้าวตอบ say yes ฉันโลด
ก็รอดูนะคะว่าจะเป็นวันไหนเดือนไหนเนาะเพราะว่าตอนนี้กะ
ฉันบอกเพิ่นไปแล้วประมาณเดือนกุมภา
คือบอกเร็วแท้
ฉันบอกแล้ว
โอเคโอเค โอเคแล้วแต่ผู้เสียเอาเงินไปหมัน
วางแผนไว้แล้วไง
ตามใจผู้เสียเอาเงินไปหมันนะคะพี่น้องค่ะ
อันนี้ก็บอกคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะเกริ่นๆกับเพิ่นไว้แล้วล่ะพี่น้อง ก็โอเคอยู่แต่ว่าถ้าทางเพิ่นน่ะ อัน คุณพ่อคุณแม่ทางตัวเล็กเพิ่นก็ อันบ้านอยู่เพิ่นก็ซ่อมแซมบ้านอยู่ก็รอให้บ้านเพิ่นเสร็จซะก่อนจั่ง ไปหมั้นลูกสาวเพิ่นนะคะพี่น้องจั่งเอามาเป็น เมียถูกต้องตามกฎหมาย
บอมันเซ็น
ตอนนี้เป็นแต่ภาคปฏิบัติซื่อๆภาคทฤษฎีบ่ทันเป็น
มันเซ็นเป็นภรรยาผัวเมียบ่ได้เว้ย
ก็สร้าง
รัฐบาลบ่ให้เป็น
ก็สร้างสำหรับฉันเซ็นได้เซ็นในใจ คันแต่งแล้วก็ต้องส่ำเซ็น ถูกต้องบ่ล่ะ
โอเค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 
เอาใส่ของขวัญ anniversary ฉัน
เขานี่เด็ก ถ้าบ่ได้ยินว่าอยู่บ่ ก็นี่เด็กเขานี่เป็นของขวัญให้
เธอ ก็ฉันก็ยังเป็นของขวัญให้เธอเลย
ฉันก็เป็นของขวัญให้เธอคือกัน
จะเอามาอีก
เธอสิได้ได้หยัง เธอจะเอาหยังกับฉัน ฮะ อยากได้กิ๊ก
อ๋อบ่แม่น
<coughs> เอาจัก10 คนนี่ไป
ก็ซุมื้อเพิ่นก็บ่หึงบ่หวงเราแล้วล่ะซุมื้อนี้
ไปสิมาเอาโนซ
บ่มีไผมาเอาข้อยดอกพี่น้อง
ีกิ๊กกิ๊กกักกักกันเบิ่งเมียนะเมียโนซีแน่
เป็นหยังเมียหนูสิเป็นหยัง หึงบ่นี่บ่ได้หึงดอก มึงจากหน้าตาว่ามึงไปเอาโลดจัก100คนนี่คำบอกมันก็สิประมาณนี้นะบอกโลด
หึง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 
โอเคนะคะพี่น้องขอบคุณทุกการติดตาม
หึง
ขอบคุณ
เอ้า
ที่ติดตามเราสองคนด้วยนะคะ ขอบคุณที่เอ็นดู เออ ขอบคุณที่เอ็นดูเราสองคนพร้อมนะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะฝากติดตามพวกเราสองคนเป็นดนนะคะพี่น้องฮักหน่อยๆใจฮักด้นๆนะคะพี่น้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ